สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูคัพเค้กบัตเตอร์ครีมไข่เค็มค่ะ เค้กวานิลานุ่มๆ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะกับบัตเตอร์ครีมไข่เค็ม ใครที่ชอบไข่เค็มห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยทนร้อนแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เรามาเริ่มต้นทำสปันเค้กวานิลาก่อนนะคะพลอยใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 4 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมสด 50 กรัมค่ะ SP 12 กรัมค่ะ ให้เพื่อนๆนำ SP มาป้ายที่หัวตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ ตีผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สปีดสูง จับเวลาประมาณ 5-8 นาทีค่ะ พอตีได้ที่แล้วนะคะ เนื้อของเขาก็จะข้นฟูแล้วก็เป็นสีอ่อนลงแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่แป้งเค้ก 100 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เกลือ 1/8 ช้อนชา พลอยร่อนทุกอย่างไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตีสปีดกลางค่ะ จับเวลาอีก 3-5 นาที มีพักเครื่องปาดอ่างนะคะ 1 รอบ หัวใจของการทำสปันนะคะ คือการพักปาดส่วนผสมบ่อยๆ ค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี เค้กของเพื่อนๆก็จะไม่เป็นไตค่ะ อบออกมาก็จะนุ่มฟู พอเข้ากันแล้วนะคะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ 60 กรัม เทลงไปเป็นสายแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนยละลายก็ได้นะคะ เนยจะต้องอุ่นนะคะ ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป พอจะจับเวลานะคะ ตีสปีดกลางอีกประมาณ 2 นาที แล้วก็ปาดอ่างค่ะ แล้วก็ตีสปีดต่ำเพื่อตัดฟองอากาศอีก 1 นาที เนื้อที่ได้นะคะก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เราไปเตรียมอบกันต่อเลยพลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ วันนี้พลอยใช้ถ้วยขนาด 5 เซนแบบนี้นะคะ หลายถ้วยเข้ากับเทศกาลตรุษจีนมากๆเลย สูตรนี้นะคะ อบออกมาได้ประมาณ 20 ถ้วยค่ะพลอยใส่เนื้อเค้กประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ให้ครบทุกถ้วยเลย พอใส่ครบแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกระแทกถาดสัก 1-2 ครั้งก่อนอบนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ นำเข้าอบไฟ 170 องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ประมาณ 20 นาทีค่ะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ พอเค้กสุกแล้วนะคะนำมาพักให้เย็นสนิทเลย ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำบัตเตอร์ครีมไข่เค็มกันต่อเลยค่ะพลอยใช้เนยจืดนะคะ 200 กรัมค่ะ เป็นเนยนิ่มแต่ยังมีความเย็นอยู่นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยพลอยใช้หัวตีแบบใบไม้ค่ะ ตีจนเนยขึ้นฟูเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีพลอยจะตีจนเนยขึ้นฟูนะคะ แล้วก็เป็นสีอ่อนลงแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องตีให้ได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วใส่น้ำตาลไอซิ่ง 80 กรัมค่ะ ตีจนส่วนผสมเข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่นมข้นจืด 40 กรัมค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้พลอยใช้ My Space My Biscuit รสไข่เค็มค่ะ ใครที่ชอบไข่เค็มจะหลงรักเลย รสชาติเข้มข้น หอมมัน จะทาขนมปังเฉยๆก็อร่อยมากๆเลยค่ะพลอยใช้ My Space My Biscuit รสไข่เค็ม 80 กรัม ใส่ลงไปในโถผสมแบบนี้เลยค่ะ ตีผสมแค่พอเข้ากันนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลอยจะใส่มาชี่มัชเมลโล่ลงไปในบัตเตอร์ครีมด้วย เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยค่ะที่ทำให้บัตเตอร์ครีมของพลอยอยู่ตัวมากขึ้น โดยไม่ต้องใส่เนยขาวมาชี่มัชเมลโล่รสชาติอร่อย นุ่มแล้วก็หอมมากๆ เขามีหลายสีแล้วก็หลายรูปทรงมากๆเลยค่ะพลอยจะใช้มาชี่มัชเมลโล่สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะ ทั้งหมด 200 กรัมค่ะ ใช้น้ำเปล่า 25 กรัมนะคะพลอยจะนำไปเวฟให้ละลายเลยนะคะ เวฟครั้งละ 10 วินาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ ก็นำมาคนผสมให้เข้ากันค่ะ พอละลายได้ที่แล้วเราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ เนื้อมัชเมลโล่ก็จะยืดๆแบบนี้เลยนะพลอยจะทิ้งให้เขาอุ่นสักนิดนึงนะคะ พออุ่นแล้วพลอยก็จะนำไปใส่บัตเตอร์ครีมของเราเลยค่ะ ตีผสมให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ สีสวยมากๆเลยพลอยไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเพิ่มเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยทนร้อนแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดทำไส้ขนมได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เค้กของพลอยเย็นสนิทแล้วค่ะพลอยใช้ My Space My Biscuit รสไข่เค็ม ใส่ถุงแล้วก็นำมาบีบเป็นไส้เค้กแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้หัวบีบ 1M นะคะ มาบีบบัตเตอร์ครีมไข่เค็มแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆบีบวนแบบนี้นะคะพลอยขอเพิ่มความน่ารักด้วยมาชี่มัชเมลโล่รูปดอกไม้ค่ะ ตกแต่งให้ทั่วๆคัพเค้กแบบนี้เลย แต่งด้วยน้ำตาลตรุษจีนอีกสักนิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคัพเค้กบัตเตอร์ครีมไข่เค็ม เนื้อเค้กวานิลานุ่มๆ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะกับบัตเตอร์ครีมไข่เค็ม เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูวันนี้นะคะ อยู่ที่มาชี่มัชเมลโล่เลยค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้บัตเตอร์ครีมไข่เค็มของเราทนร้อนค่ะ แล้วก็อยู่ตัวมากขึ้น โดยไม่ต้องใส่เนยขาวเลย แถมรสชาติอร่อยด้วยนะคะ และยังสามารถนำมาตกแต่งเมนูให้สวยงามน่าทานมากขึ้นด้วย เพื่อนๆสามารถหาซื้อมาชี่มัชเมลโล่ได้ตามแมคโคร โกวูเซล ร้านเบเกอรี่ และร้านมาชี่ใน Shopee ได้เลยค่ะพลอยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ส่วนใครลองทำแล้วก็อย่าลืมแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ